สบายดี สบายดี มื้อนี้เฮาก็สิมาตักบาตรใส่บาตรเนาะ บุญห่อข้าว ประดับดินเดือน 10 นั่นเองเนาะพี่น้อง ประเพณีไทยลาวบ้านเฮาเนาะ บุญเดือน 10 บุญห่อข้าว พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะ หนูเล็กกะเกิดมาก็เคยเห็นเลย พ่อกับแม่พาเฮ็ดเลยเนาะ บุญห่อข้าว บุญประเพณีเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกเลยเนาะ ตกเบิดมื้อเบิดเว็นบ่หยุด เบิ่งแหน่ ตกจนว่าทางเปียกทางแฉะเบิด มื้อนี้ก็จื้นแหน่จักหน่อยเนาะ ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนก็บ่ทันได้หยุดเลยจ้ะพี่น้อง น้ำก็สิท่วมเด้บัดนี้ เบิ่ง น้ำขึ้นอันขัว หยังเกาะ ขัวทางนี่ล่ะ ข้ามไปเฮือนหนูเล็กเนาะพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่งมันก็สิท่วมละ จูละ
นี่เนาะพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศน้ำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หม่องนี้น้ำมันเริ่มสิขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็บ้านหนูเล็กเนาะพี่น้อง ถ้ามี FC ผู้ใดจำได้บ่เนาะ ปีนั้นหนูเล็กพามาขึ้นบ้านใหม่เนาะ นี่ก็สิพาย่างไปเบิ่งหม่องน้ำมันสิขึ้นขัวเนาะพี่น้อง หม่องเนี่ยทุกปีคันขึ้นมาคือท่วมพี่น้อง ประมาณเพียงแอวพุ้นเด้พี่น้อง หนึ่งนะ ขึ้นมาเนี่ย อีกนิดนึง คันตกมาอีกมื้อแลงนี่ท่วมแท้ ท่วมแท้แน่นอน เพราะว่าทุกปีเคยท่วม ตกตั้งแต่มื้อคืนบ่ทันได้หยุดหรอกพี่น้อง เบิดมื้อเบิดคืนเอาโลด ปีก่อนพี่น้อง ปีก่อนแม่กับอันน้องสาวแล้วก็เอื้อยมาโต่งปลาเนาะ มายืนโต่งปลาอยู่หน้าบ้านหนูเล็กนี่ล่ะ ปลาก็จะเป็นปลาซิวปลาหยังจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง หลายแฮง หลังจากใส่บาตรแล้วเฮาก็สิพาเมือนาเนาะพี่น้อง เนี่ย น้ำจ้ำขัวละ จูขัว อีกหน่อยหนึ่งท่วม หม่องนี้พี่น้องเคยท่วมทุกปี เคยพากันมาเอาปลาอยู่หม่องนี้ล่ะ ทุกปีท่วม บ่แน่ถ้าตกอีกมื้อแลงนี่ท่วมแถวนี้เด้อพี่น้อง ทางเมือไฮ่เมือนาข่อยนี่ ตะหลุมตะบ่อนี่ เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วอัน เฮาเหยียบไปเหยียบมามันก็เป็นหลุมเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกเลยอยู่ กับพ่อขับรถเมือนา นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอจากน้องสาวเนาะ จากฝั่งลาว น้องสาวส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ชีวิตวิถีแบบบ้านๆ ฝากคลิปไว้แหน่เด้อ สบายดี